เฮาใหญ่ญ้อนคำเขา บ่แม่นใหญ่ญ้อนคำคน คำนี้เป็นคำที่อีสานกล่าวมาโดนแล้วล่ะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาอยู่บ้าน ก็มีคำเว้าต่างๆนานาหลายอย่างที่ผมได้พบเจอ และได้ฟังมาครับ บ้างก็บอกว่า จบแล้วคือบ่ไปเฮ็ดงานดีๆ จบแล้วมาอยู่หยังบ้าน จบแล้วคือบ่ไปหาสมัครงานหน้าที่การงานที่มันสูงขึ้น ผมก็คือคือเขาว่านั่นล่ะครับ แต่ก่อนก็อยากดิ้นรนอยากก้าวหน้า บ่ต่างจากทุกๆคนหรอกครับ ผมก็เป็นคน มีชีวิตมีหัวใจ อยากมีความเจริญไปหน้าคือกันล่ะครับ แต่ว่าในอดีต เพื่อนๆก็ค่อยประสบผลสำเร็จ และย่างไปสู่เส้นทางที่เพื่อนเพิ่นเลือก และย่างไปสู่เส้นทางที่เพิ่นพากันเลือก ผมก็เป็นหนึ่งในหั้นครับ ที่วิ่งสอบที่วิ่งแล่นหาการงาน หาความมั่นคงให้เจ้าของ แต่บางอย่างมันก็บ่ได้สมหวังอย่างที่เราตั้งใจบ่ได้อย่างที่คิด ผมก็เลยเลือกอยู่บ้าน เฮ็ดเกษตร เฮ็ดตามวิถีที่พ่อแม่เพิ่นพาสร้างพาเฮ็ดมาล่ะครับ ลองใช้ชีวิตแบบนี้เบิ่งมันสิอยู่ได้บ่ มันสิมีความสุขบ่ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง หลายอย่างหลายคำคำคนที่เว้าเสียดสีมา ผมก็เก็บมาคิด เอามาบั่นทอนหัวใจ เฮ็ดให้กำลัง เฮ็ดให้ความรู้สึกเราถดถอยไปนำคำเว้าของเขา เขาเว้าแล้ว เขาก็จบหม้องหั้น แต่หลังจากนั้นเราเป็นคนเก็บมาคิด ผมคิดแบบนี้มาโดนครับ เก็บเอาคำคนมาคิดหลาย จนบั่นทอนหัวใจเจ้าของ เฮ็ดให้จิตตกไปเลยล่ะครับ แต่ว่าหลังจากใช้ชีวิตในการเกษตร เฮ็ดเกษตรแล้ว มันลงตัวแล้ว ผมมีเวลา ได้อยู่กับครอบครัว อยู่กับคนที่รัก ปลูกผลไม้ ปลูกผัก ให้คนที่อยู่บ้านกิน เห็นรอยยิ้มของแม่ เห็นครอบครัว เห็นลูก มาแล่นเล่นอยู่สวน ผมก็กลับมาคิดว่าคำเว้าที่เขาเว้าเหล่านั้น มันอาจสิบ่จริงก็ได้ครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดอยู่ นี่แหละคือของจริง จับต้องได้บ่แม่นสิ่งที่เป็นมายา ผมบ่ได้บอกให้ทุกคนกลับมาเฮ็ดการเกษตรนะครับ แต่ว่าความคิดความอ่านของคน มันบ่คือกันครับ บางคนก็อยากไปเฮ็ดงานข้าราชการ เฮ็ดงานที่มีหน้ามีตา บางคนก็อยากกลับบ้านอยู่กับครอบครัว ความสุขเราบ่คือกันครับ ก็เหมือนสิ่งที่ผมเลือกในปัจจุบันนี้ เฮ็ดการเกษตร อยู่บ้าน มีรายได้พอประคองชีพพอประคองตน อยู่คนเดียว ความคิดก็เริ่มตกผลึกครับ ว่าการอยู่แบบนี้ มันอาจเป็นความสุขที่แท้จริงของผมก็ได้ หลังจากที่พบเจอพบหมู่หลายๆคน บางคนก็อิจฉาเราพู้นเดะครับ ที่มีชีวิตแบบนี้ ที่อยู่ในแบบนี้ บางคนเพิ่นบ่มีเวลา ฮอดสิได้อยู่กับ